โห สวัสดีตอนเช้าครับพี่ FC ครับ ไหน โอ้ โอ้โอ้ แว่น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  มาพาพี่ๆดูรอบบ้านหน่อยเร็วเป็นยังไงน้ำท่วมบ้านนี่เร็ว ดื้ออย่างเดียวเลยดูสิ ตื่นขึ้นมาก็เล่นกันอย่างนี้แหละครับ โอ้ย นี่นะครับรอบๆบ้านนะครับที่น้ำท่วมนะครับ เราก็ตักดินขึ้นมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเต็มไปหมดเลยแถวนี้ ดูความดื้อ ความดื้อ เอาละเอาละเริ่มยิงโยแล้วครับ หน้าต่างประตูก็ยังไม่ใส่นะครับผม เล่นกันเบาๆลูกเล่นกันเบาๆไว้ โอ้สวัสดีครับพี่ๆหน่อยโอ้สวัสดีครับ เอาทำให้น้องแรงแท้ เล่นกันเบาๆหน่อยเว้ย ไม่รู้คึกคืนอะไรกันนะครับผมไปแล้วไปแล้ว โอ้ อันนี้ที่กองทรายของเด็กๆนะครับตอนนี้ก็หายไปหมดเลยเหลือแต่กองหินนะครับผม ดูเป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลยครับ เป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลยดินหายไปหมดแล้ว ครับผมดูนะครับ สภาพ โห โห อุ้ยอ้วนเฉียลูก นี่กองทรายโอ้เหลือเท่านี้นะครับไปละขาสั้นๆนี่ โอ้เหนื่อยแล้วเหรอลูกโอ้ครับ โอ้เหนื่อยแล้วครับโอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้ไม่วิ่งแล้วต่อไปอ่ะ พี่ตังอ่ะชอบไล่โอ้อ่ะโอ้เหนื่อยอ่ะ แว่นขาลูกแว่นทำไมเหลืองจังเลยกลับมาอยู่บ้านเนี่ย ฮะ แว่นทำไมเหลืองแต่ว่า ฮะ แว่นขา แว่นแว่น แว่นแว่นเอ้ย เอาไม่คุยด้วยเอา คนอะไรวะ คุยด้วยไม่คุยดูสิ โอ้เว้ยคุยน้ำเนี้ยโอ้ยแว่นขี้คันว่ามันป้าป้าไปป้าป้าบอหลายอะแว่นบ่มัก แว่นเมียอะแว่นแล่นเมียหลายเดี๋ยวเมียเมียเมียหลาย นี่ <laughs> หลาเมื่อยสิบ่ลูก ฮะแว่น เวลาจะอัดคลิปยังไม่มีเลยอยู่โน่น นะลุงเนาะ เป็นเวลาเร่งด่วน บ้านอยู่ไกลเมือง <laughs> แว่นสวยว่ะป๊าป๊า แว่นว่าแว่นสวยที่สุดแล้วเนี่ยแว่นขาวอ่ะ <laughs> ไม่มีความขาวเลยอยู่นี่นี่เหรอ โอ้ย ไหนอะคนหล่ออะอุ้ย อุ้ยขอโอ้เกานิดนึงนะป๊าป๊าโอ้คันอะยังไม่ได้อาบน้ำ3-4 วันแล้วนะ ตั้งแต่กลับมายังไม่ได้อาบน้ำเลยไปแล้วอุ้ย อุ้ยหนีจากห้องเจนนะดิกนะไอ้น้องดิกนะดิกหงายท้องโชว์หน่อยลูก ดิกขาหงายท้องโชว์หน่อยเร็วๆหงายท้องเร็วๆ หงายท้องโชว์ให้หน่อย โชว์หน่อยหงายท้องโชว์เร็วๆ โอ้ยหงายท้องโชว์เร็วโอ้ยหงายท้องโชว์เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลผู้ใหญ่บ้านประกาศอีกแล้ว ใครตัวเหลืองๆไปอาบน้ำด่วนผู้ใหญ่บ้านบอก <laughs> นี่มันคนสวยนี่เอาไอ้อ้วนไปไหนวะ โอ้โอ้ครับ อุ้ยมานั่งเก๊กหล่ออะไรอยู่นี่นะ โอ้พาพี่ๆดูรอบบ้านหน่อยลูกเร็ว โอ้ครับ โอ้ยขาสั้นๆนี่ไอ้หน้าใหญ่ อย่ามาพูดกับโอ้ได้ไหมโอ้ไม่อยากคุยกับป๊าป๊าแล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมหน้าหล่อแต่ว่าเฮ้ย อะไรอะ งองูใจกล้าอีกแล้วเหรอ ระวังนะลูก อย่าเข้าไป อุ้ย อะไรอะ เดี๋ยวงูฉกอะ ไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่มีมันมีแต่ใบไม้โอ้ โอ้ก็มั่วเว้ย โอ้มานี่มา โอ้ปะ โอ้เร็วเร็วเร็ว ตอนนี้ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับทุกคน บ้านก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ กองทรายเด็กน้อยก็จะเหลือเท่านี้นะครับ เหลือเท่านี้ คือมันไหลจากตรงโน้นมาอยู่ตรงนี้ เหลือนิดเดียวโอ้ขาออกมาลูก อาแว่นจะไปไหนนี่คนสวย แว่นก็จะไปหาเลาะมึง หลุมบึงบอนี่ล่ะมันหลุมหลายหลายนี่ แว่นแล่นไปแล่นแว่นก็เจ็บขานี่ โอ้มุดนี่หยังเนาะบัดนี้นี่ โอ้ย ไปไหม มึงบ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 ึง โอ้ ออกไปลูกมึงบึงบึงตีได้นี่ ตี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 เลยเนี่ย แม่เรียกมันหน่อย ออกไปเร็วมันไม่มีอะไรเลยเนี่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 ยไม่มีนู่นแมงไม้มันออกไปแล้ว เดี๋ยวงูเห่าเป่าตาเลย ไปปลูกต้นไม้กับแม่หน่อยไป เอาหาอะไรกันหรอบัดนี้เอา อาแว่น แว่นไปชิงช่องเหรอลูก หาอะไรอ่ะ หาอะไรคะโอ้จักรยานป๊าป๊า ตอนนี้ยังไม่เข้าที่ท่าทางนะครับทุกคนดู ตรวจบ้านมั้งเขาจะมาตรวจบ้านมั้ง ให้เตรียมบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเอาไว้ หาอะไรเหรอสองตัวนี้ ไอ้สองคนนี้หาอะไรวะ มันไม่มีอะไรหรอกลูก มีแต่ใบไม้ เร็วๆออกมามันรกเนี่ย เดี๋ยวก็เผาแล้ว โอ้ย งูเห่าเป่าตาสูซะเนาะ ทำไมมันเป็นเหม็นๆวะ
หอยหอย
หอยเหม็นเหรอ
หอย
ออกไปโอ้แว่นเอ้ยตางเอ้ย ออกไปลูกมันไม่มีอะไรเลยดูดิ มีแต่ใบไม้เปียกไม้แห้งเหรอไปเร็วๆๆน่ะยายดุแล้วไปเร็วๆเร็วๆออกไป
เอาแม่ อ๋อ ออกไม่ออก
ไปหาแว่นปะไปแว่นปะเราเอาแว่นมาเร็วๆโหมีกระป๋องกระเป๋งนี่เอาโอ้มาเอากระป๋องนี่ลงมา เฮ้ยป้ามีกระป๋องให้เล่นนะ เอาเปล่า มันคืออะไรอะครับโอ้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยทำไมมันถังใหญ่ๆอะโอ้ไม่เล่นดีกว่า โอ้ไม่ชอบอะโอ้ชอบตรงนั้นอะ มาดิยายจะจัดการให้อ่ะ โอ้ไม่กลัวยายหรอกนะ ยายไม่ตีโอ้หรอก โอ้รู้ดี โอ้ไม่กลัวยายหรอกอุ้ยทำไมคนนั้นมันนั่งสวยแต่ว่า <laughs> เอ้าพูดด้วยก็เดินหนีเดี๋ยวเด้อ ไหนแว่นพาพี่ๆดูรอบบ้านหน่อยปะ ดูรอบบ้านหน่อยบ้านน้ำท่วมอ่ะเป็นยังไงดูดิ ตรงนี้มันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะก็บอกทีละแว่น <laughs> อันไหนคนสวยอันนี้ โอ้ถอยตรงนั้นมันไม่มีอะไรลูกมา เร็วๆนี่มาดูสินี่มีแต่หลุม ยังไม่ได้ถมเลยถมแค่ตรงนี้เพิ่งเสร็จ อาแว่นก็จะมาขุดอีกแล้ว แว่นว่าตรงนี้ มันเป็นยังไงอะลูก ทำไมหนูขุดดีแท้ เอาถังก็ไม่เอามาเด้อมาเด้อ โป้งหัวเด้อนั่นโป้งหัวเด้อมันดังเด้อตรงนั้นนั่น โอเคอยากเข้าไปดูอะ ทำไมต้องห้ามโอ้ด้วยก็ไม่รู้อะ นั่นขุดหลุมอีกแล้ว ขุดหลุมอีกแล้ว <laughs> อาแว่นอย่าขุดหลุมลูก มีอะไรอ่ะ คนนั้นก็หาอะไรอ่ะ คนนั้นก็หาอะไรอ่ะ มีอะไรเหรอแว่นไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ กะแว่นขุดซื่อๆตัวโอ สิมาขุดน้ำแว่นที่หยังละโอ โอ้ก็แค่อยากดูอ่ะโอ้มันเป็นหลุมหมดเลยอ่ะ พี่ตังไปไหนวะ พี่ตังมันหนีแล้วน่ะ พี่ตังมันเบื่อโอ้แล้ว กอเอ๋ยกอไก่มาละ กอเอ๋ยกอไก่มึงอย่าข้ามมานะตะครุบไม่ทันเด้อ โอ้ตะครุบเอานะจะบอกให้โอ้พาสำรวจบ้านนะครับทุกคน เอาพาไปดูหน่อยเร็วตรงไหนมันเป็นหลุมเป็นบ่อเร็วเร็ว ไปละ เดี๋ยวโอ้จะพาไปดูนะครับ ว่าตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะๆ ตรงนี้ขี้ดินเต็ม ไปพาไปดูหน่อย โอ้ตรงนี้มันก็เป็นบ่อจริงๆนะ <laughs> มันจะตกบ่อนะลูกนะ เดี๋ยวโอ้พาชมรอบบ้านนะ ไปเร็วๆ เอา แค่เกี่ยวค่ะว่างเก่าแบบท่านี้ อ้วน โอ้ยอ้วนนี่ไม่ไหวเว้ยพาไปดูแค่นั้นเอง เอาน้องแว่นนะแว่นพาไปดูบ้านหน่อยเร็ว คนนี้นี่มานอนเล่นเฉยพี่เงี้ยนอนเล่นเฉยนะ โอ้ แม่ดี อะแม่ดีอะดิกี้ อะดิกี้หงายท้องเลยลูกโอ้หงายท้องจริงๆเว้ยโอ้หงายท้องเฉยหงายท้องเฉย ให้หงายท้องก็หงายแบบนี้ อ่ะพี่ตังพี่ตังจะไปไหนลูก เอาน้องไปไหนอีกแล้วอ่ะพ่อครับ เอ้ยทำไมพูดยากกว่านี้เนี่ยมึง ออกไปเร็วๆหน้ามอมแมมหมดแล้ว ไปทำงานดีกว่าเว้ย ไม่คุยกับเด็กน้อยพูดไม่รู้เรื่องแล้ว อย่ามากินมั่วดิ ออกไปอุ้ยหน้าทำไมมอมแมมแท้ มามามา เร็วๆ มานั่งเล่นกับแว่นนี่เร็ว แว่นยังไม่หาเลยนะลุงนะ <coughs> แว่นมาหาดังแว่นเบียร์ แว่นเบียร์แบบโอ้แว่นเบียร์แบบโอ้ แว่นเบื่อแบบโอ้อะแว่นจะขุดอย่างเดียวแว่นบ่สนใจไผดอก แว่นจะขุดดินนอนดีกว่าแว่นเหลืองเบิดแล้วลูก อืม อ่ะ ขุดดินเนี่ยอ้าว ทำไมดื้อแท้ล่ะนะฮะ เออยายตีเด้อออกมา นั่นนั่นยายมาแล้ว โอ้ก็แค่ดึงเล่นเฉยๆอ่ะทำไมยายต้องดุโอ้ด้วยอ่ะ มันลอยไปกับน้ำหมดแล้ว ออกมาลูกมาเร็วๆงูจะฉกขาเอาเร็วๆยิ่งขาสั้นอยู่มา มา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 ออกมาเร็วๆ โอ้ เออยายมาแล้วไปยืนโชว์โอ้แค่ยืนโชว์เฉยๆโอ้ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยอ่ะ <laughs> มันก็ดื้อเนาะโอ้เนาะ เฮ้ยมาดูเรืออีโต๊ดโต๊ดเร็วเร็วเร็ว เอ้าขุดอะไรเนี่ยฮะ คนนี้ทำไมหน้ามอมแมมอย่างนี้อ่ะ ขุดอะไรอ่ะ โอ้คนนี้นี่ ไปไหน ไปนอนดินทรายลูกไป นอนเล่นอยู่ทรายเด้อ ชายอันน้อยนิดของเธอนี่ นี่ไง โอ้มีกองทรายแล้วนะ วันอาทิตย์นี้ไม่ได้กลับจะเคลียร์ตรงนี้ขึ้นมาถมหลุม จะกลับด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวจะตะไคร้กับกล้วยกับอันนั้นมาปลูกอยู่ ขามีเยอะแยะทั้งขาเหลืองขาขาว น่า โอ้ น้ำท่วมบ้านโอ้ของตายหมดเลยอ่ะ ดีนะหมาไม่ตายเนี่ย <laughs> ดีนะหมาไม่ตายเนี่ย โอ้ยป้าเช็ดหูให้หนูไม่เกลี้ยงเหรอลูก มันยังมีดำๆนิดนึงอะ ดีนะหมาไม่ลอยไปกับน้ำเนี่ยหมาขาสั้นๆเนี่ย ยังเอาหนีทันอยู่เนี่ย เริ่มหล่อ เอ๊ะสาวสวยมันต้องขุดดินอะไรของมันวะเนี่ย แว่นกับขุดหาแนวนอนตัว มีอะไรกินเหรอลูก เอ้า ได้อะไรอ่ะ ได้หอยอีกแล้วโอ้ย ไหนหอยหรือเปล่า ใช่หอยไหมเนี่ย อู้หอยจริงๆเลยลูกมันเน่าแล้วมันจะบาดปากไม่เอาลูก จะบาดปากหนูนะ ทิ้งไป ทิ้งลูก นั่นบอกอ้วนไปเอาอีกอะ มันจะบาดปากโอ้ย ไปแล้ว บ๊ายบายพี่ๆก่อนเร็ว เดี๋ยววันหลังแว่นจะพาเดินชมบ้านนะคะบอกเลย วันหลังแว่นจะพาเดินชมบ้านนะคะโอ้ย น่ะ โอครับ สวัสดีพี่ๆก่อน วันนี้เดี๋ยวโอ้จะนอนเล่นแล้วนะคะพี่ๆป๊าป๊าต้องไปทำงานแล้วอ่ะ เดี๋ยววันหลังโอ้จะมาหาใหม่นะคะ บอกเลยเอา อย่าขุดมาใส่น้องกันแล้วกันเด้อ